ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับ รายการประชันความรอบรู้ที่เพียงแค่ตอบคำถามให้ถูกติดกัน สิบ ข้อ ก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมสิทธิ์ลุ้นรถยนต์ Toyota Corolla Altis S Sport Nürburgring Edition มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อเนื่องความฮาจากเมื่อวานนี้ในการปะทะกันอย่างยืดเยื้อ ระหว่างทีมตลกคณะเชิญยิ้มคุณเอคุณเอปะทะกับทีมตลกหกฉากคุณฝนคุณอาร์ตและคุณดะ ซึ่งก็เป็นคุณเอครับที่ออกมาแข่งกับคุณอาร์ตแต่ด้านตอบไปได้เท่ากันครับ ส่งผลให้คะแนนของทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ที่สองต่อสอง ทำให้คุณดะและคุณเอต้องออกมาประมือกันตัดสินอีกครั้ง แล้วในรอบนี้ทีมใครจะอยู่หรือไป เชิญชมกันเลย
อยู่ที่คุณแล้วนะครับ
ผมมั่นใจว่าถ้าเขาตอบได้ผมต้องตอบได้เพราะผมเชื่อว่าปัญญาผมเนี่ยต้องเหลือเขาแน่นอน
<laughs> ขนาดนั้นเลยแต่ถ้าไม่เหนือ
ครับผม ก็แพ้ไป
มันก็แพ้ไป
อ้าว
ก็ต้องเกิดเหตุนี้
เมื่อกี้ที่ภรรยายิงสายตรงมาหาผม
ว่า
พ่อจ๋าเอารถกลับบ้านให้ได้นะผมเลยตอบไปว่า ให้กูผ่านข้อสามก่อนเถอะ กลัวอย่างเงี้ย
อ้าวคาดว่าได้เท่าไหร่
ให้เดานะอย่างฉาดพี่ว่าไม่น่าจะเกินสี่เอ้า
ถ้าสี่กลัวไหม
โอ้นี่พี่ดูถูกผมมากเลยนะ
สี่ไม่กลัว
ถ้าสี่ไม่กลัว
ก็เขามาสี่ผมก็ต้องไปห้าแล้ว หกผมได้สองครั้งหกเนี่ย
นี
คราวนี้ไปต้องหกแล้วเช็ดกันเลย
่ เอออย่าหกไปแล้วกันนะอ้าวดะได้เท่าไหร่
ครับผม
สามครับผม
โอ้โห
โอ้โห
สามนะอย่าไม่ได้นะเสร็จเลยนะโอกาสสูงมากนะเอนะ
สาม ครับ
ใช่ครับ
เปิ้ลนะ สี่ข้อเท่านั้นเป็นแชมป์ต่อไปทันที
สมาธิสมาธิเท่านั้นเชื่อพี่สมาธิพี่ดีผมบอกลูกน้องทีมผมครับ
พูดถึงใคร แล้วให้เขาสมาธิทำไมอ่ะ
ว่าผมมีสมาธิ
โอ้
เชื่อพี่เพราะว่าขณะเมื่อเช้านี้เจ้าของบ้านมาชวงเขาเจ้าบ้านพี่ยังนิ่งไม่ออกไปด่าเขาเลย
อันนั้นเขาเรียกหน้าด้านไม่ได้เรียกสมาธิ
เอาไปเลยเก้าอี้รอบฟ้า จบไปจบ
ถ้าผมไม่ถึงสามนะ
ทำไม
ผมยอมกลับบ้าน
มันแน่นอนอยู่แล้วคุณ
ต้องกลับอยู่แล้ว เอาละมาพร้อมนะปริศนาฟ้าแลบ
ครับผม
จับเวลากินข้าวซ้อมมือจะเจ็บมือหรือเจ็บปาก
มันไม่เจ็บอะไรทั้งนั้นเลยเป็นข้าว
ถูกต้องขึ้นไปหนึ่ง หนึ่งแล้วจะเก็บสองได้หรือไม่ตลาดนัด ถ้าเราไม่นัด จะเจอไหม
ก็เจอเลยครับ
ถูกต้องสอง
ที่ไหนก็มี
อีกหนึ่งเสมอแล้วนะครับ อีกหนึ่งเสมอนะฮะ นิ่งเหลือเกินข้อนี้เสมอหรือไม่แต่เดิมตลาดนัดมาจากใครนัดกับใคร
ใครนัดกับใคร ไม่มีใครนัดกับใครนะฮะ เอา พวกแม่ค้าเฉยเอง
อ้าวนั่นไง ก็แม่ค้าเนี่ยนัดกัน
อ๋อ
นี่ไง
ไม่เป็นไรลงครับลง
ลงมา ลงมาลงมานั่นน่ะสิเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ครับผม
ขาวเหมือนหยวกเคยได้ยินแน่นอนหมายถึงขาวเหมือนอะไร
ครับ หยวกกล้วย
ถูกต้องโอ้ โอ้ ไม่งั้นจบไปแล้วไม่งั้นได้ไปแล้ว
ขาวมันหยกกล้วย
ไปต่อไปต่อขาวโอโมก็คงเคยได้ยินหมายถึงขาวเหมือนอะไรครับ
โอ้โห ขาวโอโม่
เร็ว
ขาวเหมือนขาวขาวขาวเหมือนผ้าครับ ผ้าที่โดนซัก
ถูกต้อง เฮ้ย ตอนนี้เขาจะมีหาให้เราเจอแล้วสองแล้วสองแล้วสองแล้วไปต่อขาวเหมือนสำลีเม็ดในหมายถึงขาวเหมือนอะไร
มันก็เหมือนสำลีเพราะว่าเม็ดสำลีมันดำ
เดี๋ยวตอบว่ายังไง
ขาวเหมือนสำลีไงฮะ
ก็สำลีก็คือสีอะไร
สีอ่าสำลีสีขาวแต่ว่า
เอ่อขาวเหมือนสำลีเม็ดในก็คือดำปืดเลยอะประชด
ครับ อ๋อ
ลงลงลงไอ้ตะกี้เม็ดในดำมาถูกแล้วไง
โอ้ นั่นไงไม่ถึงจริงด้วย
เพราะฉะนั้นขาวเหมือนสำลีเม็ดในเลยนะเจอดำๆเอาผมขาวเหมือนสำลีเม็ดในเลยนะเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่คุณสองนะคุณอาจจะแพ้ได้นะเนี่ย
ครับผมครับผมครับผมลุยลุยลุย
ว่าได้เพลงชาติไทยมีคำว่าชาติไทยกี่คำ
โอ้โห
ร้องไปเลย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยมันมีเชื้อมากลางไม่ใช่แล้ว ชาติไทยมีแค่คำเดียว
โอ้ถูกต้องโอ้ยเอาไปต่อไปต่อตายใหม่ตายใหม่น้ำลูกหม่อนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำอะไรเบอร์รี่
โอ้
โอ้ยระวังนะคุณได้สองเลยนะคุณอาจจะแพ้ได้แล้วเนี่ย
น้ำน้ำ
อย่าหมดเวลาก่อนนะ
น้ำแกบเบอรี่น้ำบลูเบอรี่อะไรนะฮะ น้ำบลูเบอรี่
มาเบอร์รี่ลงโอ้โหไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักสิแม่ไปต่อไปต่อเอาเรื่องอื่นไก่ตุ๋นยาจีนรู้จักแน่นอน
รู้จักครับ
ไก่ตุ๋นยาจีนส่วนใหญ่ต้องใส่ลูกอะไรเบอร์รี่
เอาแล้วไง
โอ้โหโดนกันแล้ว
เบเบอรี่ลูกบลูเบอรี่บลูเบอรี่
พยายามวนไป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 เบียนมาใช่ไหม
ครับผม
เออโกจิเบอร์รี่หรือเกากี้นั่นแหละ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ไปใหม่เลยไปใหม่ถ้าอยากกินน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยแบบทั่วๆไปเลยนะต้องใช้น้ำแดงกลิ่นอะไรเบอร์รี่
โอ้โหก็ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ถ้าเฮลซ์บลูน้ำแดงทั่วไปก็เป็นกลิ่นสละไม่มีเบอร์รี่
อ๋อนั่นน่ะสิ
นั่นแหละสิไม่ขยับเลยนะเราได้สองไม่ได้นะเราต้องได้สามนะครับถ้าเรากินลูกอม
ครับผม
หมดเวลา แพ้ไหมเนี่ย ไปโดนอะไรเข้าเอเขาจะได้เยอะ
เคยกินแต่ตะขบใช่ไหมชีวิตเนี่ยกินแต่กระทกลกใช่ไหม
ใครไปรู้บาบูรี่โบเลอร์ไม่บอกน้ำเก๊กของเก๊กฮวยรู้จัก น้ำเฉาก๊วยก็รู้จัก
ไอ้ตรงหัวเนี่ยถ้ามันร้อยติดสามก็ยังพอได้ไงมันไม่ถึงสามด้วยอ่ะ
ใช่
ครับผม
สุดท้ายจนได้นะครับแชมป์มา โอ้โห ลงมาลงมา
ลงมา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 
เป็นไปได้ยังไง
อะไรที่ฝั่งนี้ไม่ได้เนี่ยเขาได้ทั้งนั้นเลยนะ
เหมือนภาพได้หมดแล้วนะ แต่สำลีเม็ดในเนี่ยเขาพูดว่ามันดำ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 
อ่า
แต่ก็บอกไปเหมือนสำลีสำลีก็ขาวอีกดิแล้ว
ไปบอกว่าขาวเหมือนสำลี
ว่าเดี๋ยวผมก็คิด
ก็เคยได้ยินเนี่ยนึกออกแล้วใช่ไหมขาวเหมือนสำลีเม็ดใน
อ่ะครับเข้าใจนะเข้าใจครับเม็ดในมันดำเม็ดมันอะ
มันคือดำ ชาติไทยก็ได้
อืม
แม่งก็ร้อยเป็นสี่เป็นห้าเลย
ใช่ครับ
ผมว่าทุกอย่างอยู่ที่ดวงฮะ
อยู่ดวง
และสมองครับผม
เพราะว่า คนเราเก่งเนี่ยเขาต้องบวกเฮงด้วย
โหสมอง โหสมอง
ผมก็พูดเหมือนกันเลย
อ้าวเป็นแชมป์มา สุดยอดเลยโอ้โห
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย
ไม่ได้ไม่ใช่เขาเขาเขา
อะอะไรนะ
คนอื่นแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ผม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 
อ่ะเขาเป็นเหรอ
เปลี่ยนแล้วเขาเป็นแล้ว
เขาเป็นผมผมผมเป็น
ทำไมเป็นอย่างนี้
อ้าวแชมป์จะไปเก็บสายฟ้าแล้วไม่เคยมาเล่นเลยนะแล้วคนที่เล่นก็ได้หนึ่งเท่านั้นเองด้วยนะไปเก็บสายฟ้าแล้วเก็บสามสายฟ้าให้ได้นะครับรออยู่แล้วนะฮะโตโยต้าโคโรล่าอัลติส
ครับผม ใช่ครับผม ถ้าไม่ได้สามสายไฟเคเบิล
สายไฟ
เอสปอร์ตนูเบอร์กริง Edition รวมๆล้านเลยเชียร์เข้าไปเนาะ
ครับผม
ไหนๆแพ้ก็เชียร์เข้าไป
ไม่เชียร์แล้วกลับบ้านแล้วเมีย
ครับ
โอ้ยเชียร์หน่อยนะ
ตาม
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ปริศนามาแล้ว
ชนะมาแบบเหนือความคาดหมายจริงๆครับไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าทีมแชมป์น้องใหม่ทีมนี้จะเก็บสายฟ้าแรกมาได้หรือไม่
โอเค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  มันเป็นภาพจริงใช่ไหม ครับ ไม่ได้ภาพลวงตาใช่ไหม
ผมนึกว่าฝัน
เออ
ไม่ฝันครับผม
ไปตบเขายังไงหัวยิงหัวฟูไปหมดแล้วโอ้ข้างล่างคือแชมป์ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยอะนะแล้วเขาก็มีโอกาสสูงแล้วก็มีโอกาสสูงแล้วก็สูงขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยเพลี่ยงพล้ำมาเป็นได้
ครับ
นะไม่เป็นไรเราเป็นแชมป์แล้วเป็นแชมป์มาใหม่ๆหมาดๆเลยแล้วผู้มาใหม่ด้วยสองท่านเก็บสายฟ้านี่ให้ได้อ่ะจะถามแบบถ่วงเวลาให้ชอบดูหนังใช่ไหม
ชอบครับชอบครับ
เออได้ไหมหนังไทยหนังเทศฮอลลีวูดชอบไหม
ได้อยู่ค่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาชื่อดาราฮอลลีวูด
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
ชื่อส่วนที่เป็นชื่อหรือส่วนที่มันนามสกุลเนี่ย ยังไงก็ได้ขอให้พยางค์เดียวจะเป็นชื่อพยางค์เดียวก็ได้หรือจะเป็นชื่อเยอะแต่นามสกุลพยางค์เดียวก็ได้ เราจะคิดคำตอบที่ถูกจากชื่อหรือนามสกุลที่มีพยางค์เดียวเท่านั้นเข้าใจนะใครก่อนก็ได้ หนึ่งนาทีไป
ทอมครูซค่ะ
ได้แต่อะไรคำตอบได้
ทอมทอมแฮงค์ค่ะคริสเตนสจวตค่ะ
ได้ มันกี่พยางค์
จอห์นนี่เดฟ
อ่าได้
โอ๊ย
ขึ้นมา
ดอนนี่เยน
ได้
บรูซลี
เอามาห้าแล้ว
บรูซวิลลิส
เอาหก ได้หก
แจ็คกี้ชาน
เออได้เจ็ด
โทนี่จา
อ่าได้อ่า
โดเรมอน
ร้อยดู แปดแปดแปด
เออเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็ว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 มันมีเยอะมาก
เออ เคทวินสเลต
อ่าอ่าได้เก้าอุ้ยใครใครใครแล้วอีกคนมาเป็นสิบไปก่อน
เอ่อ เอ่อ
เร็ว
เฮอร์ไมโอนี่
นั่นมันชื่อจริงในหนังน้องแมวเอาชื่อจริงเขาเร็วเก้า
เออ
เก้าเอง
มันเลยอ่ะ
แล้วรุ่นเก่ารุ่นใหม่ อ่าไปอ้าปาก
วินดีเซล
ได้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 สิบได้ครึ่งทาง
แจ็คดอสัน
ไปไหนแล้วเฮ้ย
เอากูลืมเนี่ย
เร็วสติคนอื่นแตกไปด้วยเร็วได้ครึ่งทาง
อ่า
หมดเวลา โอ้โห
ทำไมพยางค์เดียวเอ้ยเกิน
เอาพูดมาเอาพูดมาพูดมา อ่าแบทเพรด
แบทพิต
โอ
เออ
เออ้ใครอีก
โห
เออมาอีกใครอีกใครอีกมา
ใครกะ คีนูรีฟ
เออ
เออเออเอาเออกันใหญ่
แล้วเราไปตอบโดเรมอนได้ไงวะเนี่ย
แปลกเอาใครอีกใครอีกริชาร์ดเกียร์
เออจำไม่ได้
โอ้มากันใหญ่แล้วเอาพอแล้วเนอะ
มันเยอะมาก จอร์จคลูนี่
ครับ
พอแล้วนะ
โอ้จอร์จคลูนี่
อ้าวสิบไม่พอ มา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  มันยากหรือมันง่าย
ก็พอได้บ้างค่ะ
เออแต่เป็นแชมป์ อ่าแชมป์มีสิทธิ์ทุกอย่างแชมป์จะรอดูก่อนก็ได้แชมป์จะเว้นวรรคก็ได้แชมป์จะยังเชิงยังไม่เล่นก็ได้หรือเล่นต่อเนื่องก็ได้แล้วแต่แชมป์นะกลัวใครไหม
ครับ
โห
โอ้พูดได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่กลัวนะครับถ้า
ครับผม
คุณหม่ำคุณเท่งคุณโหน่งรวมกันมานะครับ
โอ้ ระบุชื่อด้วยเหรอ
ระบุชื่อด้วยครับเพราะว่าผมเป็นรุ่นน้องไงฮะ
เออ
จะดูซิว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยต่างกันเยอะไหม หมายถึงสติปัญญาอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โหนี่มาถึงมาปุ๊บเก็บแชมป์แรกนี่แกขู่คนอื่นเลยนะ
ขู่ไปก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้ขู่ครับผม
เอาล่ะแชมป์จะแข่งต่อหรือแชมป์จะเว้นวรรคอย่างไรแล้วท้าหม่ำเท่งโหน่งเลยเหรอ
ก็เป็นคนในฝันที่ผมอยากเจอครับผม
เออแล้วจะได้ลง หรือยังไงก็ไม่รู้มีการท้ากันไปจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต่อเลยนะขอให้โชคดีนะครับปริศนาฟ้าแลบ
อื้อหือพลาดสายฟ้าแรกไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมแชมป์น้องใหม่ทีมนี้และเหมือนจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับผมเพราะทีมต่อไปที่พวกเขาต้องเจอบอกได้คำเดียวครับว่าโหดสุดๆ สำหรับทีมแชมป์น้องใหม่ทีมนี้เหมือนจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับผมเพราะทีมต่อไปที่พวกเขาต้องเจอบอกได้คำเดียวครับว่าโหดสุดๆ
เอาแล้วเอาแล้วเสียงดังเหลือเกินเพราะนี่คืออะไรปริศนา
พอเป็นแชมป์แล้ว
โอ้โหเล่นกันมันมากไม่ใช่ว่าผู้แข่งขันนะฮะกองเชียร์ในห้องส่งทางบ้านด้วยเขาไหมครับทุ่มสิบห้าเลิกขายของแล้ว ลูกค้าไม่ได้ตกใจนะเล่นสู้โอ้ยมันมากนะดูได้นะทุ่มสิบห้าถึงสองทุ่มดูได้ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์และขณะนี้เอาอยู่ข้างๆนี่แชมป์
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผมคุณปัญญา
ได้ยินได้เสียงปรบมือแต่ก็ใช่
ใช่ใช่ดิ
โอ้ใช่ใช่ใช่
คุณตั้งใจเป็นแชมป์ใช่ไหม
ต้องบอกว่ามาด้วยความสามารถนะครับผม
ครับผม
โอ้ยไม่โอ้มึงก็กล้าพูดอ่ะ
อย่าไปพูดเยอะ
ไม่น่าพูดเลยคำนี้
ไม่มีความฟลุก
เออบอกดวงอะภูมิใจกว่าเยอะเลย
ไม่เพราะทีมเราเนี่ยจะเป็นแชมป์สมัยที่สอง
ครับผม
อ่า
เพื่อเข้าไปเก็บสายไฟ
สายฟ้า
ไปทำไม
เอามาพันฮูลาฮุปไงล่ะ
จะได้รถคันนี้กลับบ้านไงครับ
อ๋
ใช่
สายฟ้าสามสายฟ้าแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีคู่แข่งอยู่ดีถึงจะเป็นแชมป์ต่อไปมาจะเจอเจอทีมไหนนี่คือสาวงามที่คัดมาแล้วทั่ว
อ ครับผม หุยสาว
สาวสาว ใช่
โอ้ยดูซิตื่นเต้น
เรามาแข่งขันเรามาแข่งขันเราไม่ได้มาหมายปองอย่างอื่นแต่สาวๆก็ต้องมามาเลย เดี๋ยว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 โทรทัศน์ของท่านไม่ได้เป็นอะไรนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นสาวงามสามสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีพริ้วสวัสดีพริ้ว
โอ้ไอเราก็นึกว่าสาว
เออที่ไหนได้
โอ้โหนึกว่าอยู่ทะเลบางแสน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้นมหรือลูกมะพร้าวเนี่ย
โอ้
นี่นี่
นี่ถ้าลูกมะพร้าวแกก็ลิงเก็บลูกมะพร้าวนี่แหละ
ถูกต้อง
แกไปเก็บเขา
แล้วพวกแกอย่าพูดมากพวกแกรู้ไหมว่าพวกฉันใส่สีดำมาทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
เออทำไมใส่ดำ
มาชาปนกิจพวกแกไง
นี่
ทั้งป่าทั้งฉะเลย
อย่าอย่าอย่าไปรีบอย่าไปรีบพูดมากเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแก่
ว่า
พูดค่อยๆพูด
แล้วแล้วแล้วใครบอกแกนี่อะไรนี่นี่นี่เนี่ย
เออ แกไหนแกไหน
หนูใช่ไหมคะ
หนูฝน
ชะนีจริงเหรอ
หน้าเหมือนกระเทยมากเลยค่ะพี่อ้วน
อันนี้เป็นกระเทยเหรอ
ดูไม่ ดูไม่สวยเลยเนาะ
อันนี้กระเทยหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ทำไมผู้หญิงอะไรทำไมหน้าอกกับแผ่นหลังเหมือนกันเลย
อยู่ในรายการเนี่ยน่ากลัวเพราะก็จะมีการเสียดสีบ้างมีการทำให้ทำลายจิตใจอารมณ์สมาธิแตกบ้าง
อันนี้มาดูอันนี้ดูด้านบนมาแล้วมาดูด้านล่างคนนี้ดีกว่าฮะ
ครับผม
ทำไมฮะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ดูแหมเหมือนเห็นลูกบัวแปะอยู่ข้างหน้า
แล้วแล้วสมมติขอขอโทษนะครับพี่อ้วนเลยเธอนะช่วยช่วยถกเสื้อขึ้นสักนิดนึงได้ไหม
เออ
โอ้ย โอ้โห
เป็นไงล่ะข้าวหลามหนองมนปะล่ะ
ทำไม ไอ้บ้าฉันแปลงเพศมาแล้วฉันแปลงเพศมาแล้ว
ทีมเดียวกันนะเนี่ย
จริงป่ะ
นี่
คุณแม่ไม่พูดอะไรบ้างเลยคะ
คุณแม่
มึงนั่นแหละ
แม่ลูกบอลแม่โยน
สะกดยังไงเอ็ม ยู สระงองูกระหลันเห
มามเอ็ม
รอ
ยู เอ็ม มาม
มามา
อาร์เอ็ม ยูเอ็ม
มา
ค่ะ
ถูกต้องแล้ววันนี้ดิฉันก็เอากองเชียร์ส่วนตัวดิฉันมากระเทยลูกสาวนั่งอยู่นี้ค่ะ
ไหนคะ ไหนคนไหน อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราผู้คนที่รู้จักทางบ้านนะฮะถ้าใช้บริการของ เอ เอส กดดอกจันห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมโทรออกแล้วก็เข้ามาอันนี้ฟรีอ่ะแถม และผู้ท้าชิง
นี่แชมป์เหรอ
โอ้อยากรู้ว่าใครจะเป็นคู่แรกเหลือเกินมา
อ่ะนมใหญ่ออกไปก่อนเลย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนฝึกเล่นในแอปนี่นะไม่เคยจะเกินข้อเดียวเลย
เออใช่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 
คำถามแบบนี้นะช่วยเถอะฆ่ากระเทยให้ตายเถอะ
พ่อเลยเหรอ
คนแรกเหรอครับผมงั้นต้องไซส์สูสีกับผมแล้วแหละคุณเนี่ย
โอ้แม่
เจ้าเปรียบเทียบนี่มันจะสูสีตรงไหนล่ะ ไหนล่ะ ต้องถึงขนาดมาแทรกเลย
อ๋อผมอยากจะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเขาครับผม
เอาประสบการณ์แชมป์มีอยู่แล้ว
ครับผม
แชมป์ไปเก็บตัวแล้วกัน
ได้ครับผม
ไปดื่มเกลือแร่ซันโวก่อน
ได้เลย
ไปได้ไหมฮะ
หนูซันนี่ไปเก้าอี้รอไป
ผู้ชายมา
เดี๋ยวผู้ชายมารับ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฉลาดเลยวันนี้จะโง่กว่าเดิมอีกค่ะ
ขอตื่นเต้นคำถาม
อ๋อตื่นเต้นคำถาม
ไม่ได้ตื่นเต้นเก้าอี้รอฟ้าอันนี้ใช่ไหม
พี่ตามมาถามตอนหนูตื่นเต้นหนูก็ตอบไม่ถูกสิ
ก็จะเล่นมาถึงว่า
โชคดีนะบ๊ายบาย
พวกเดียวกันขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไม ยังสนทนาไม่เสร็จเลย
อะไรเนี่ย
อะไรล่ะแล้วอะไรล่ะ
ลงมา
อีบ้าใครทำฉันแกต้องเป็นผัวฉัน
ปล่อยเลย
อยู่นู่นอยู่ขวามือของเธอแหละ นี่นั่นแหละอยู่ข้างหลังนั่นแหละขวามือนั่นแหละนี่นี่นี่
เป็นไงเบรกเดอร์เบรกเลิ
อยากอยากบอกว่าโอ้ขอไปเอาที่บ้านสักอันได้ไหมพี่ เสียวก็ตอนใช้ฝักบัวอีก
อ้าวเราเป็นผู้เริ่มต้นก่อนผู้มาใหม่ด้วยทำเพื่อทีมด้วยประกาศศักดาให้เต็มที่สมาธิและจิตใจให้เบิกบานไว้
เฮ้ยสู้ไว้เพื่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้นั่นไง เรารักนาย
แบรนด์เจนยู
กินทุกวันยังไงฉันก็มั่นใจเธอแบรนด์เจนยู
โอ้ ปริศนามาแล้ว จับเวลานายทวารคือผู้เล่นตำแหน่งใดในกีฬาฟุตบอล
นายทวารประตู
ประตูเฉยๆเอาสักนิดได้ไหม
ประตูหลัง ประตูรักษาประตู
เออถูกต้องไป เอาชัดๆนะจากนี้ไปไปต่อไป แล้วถ้าผู้รักษาประตูตัวอ้วนเราต้องเรียกว่านายทวารหนักหรือนายทวารเบา
ก็เรียกว่าผู้รักษาประตูตัวอ้วนสิคะ
ถูกต้องขึ้นมา ก็ผู้รักษาประตูไม่ใช่นายทวารเหรอ
คือทวารหนูไม่ได้ใช้แล้วครับพี่
พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับประตูแล้วเนี่ยดูเหมือนคุณซันนี่จะเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับแล้วแบบนี้จะตอบถูกติดกันไปได้กี่ข้อมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
ปริศนาฟ้าแลบ on mobile by เครื่องดื่มตาสิงฉลองครบ ห้า ล้านดาวน์โหลดครองแชมป์แอปเกมยอดนิยมอันดับหนึ่งดาวน์โหลดมาเล่นไม่ให้ตกเทรนด์ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
ปริศนาฟ้าแลบ จับเวลานายทวารคือผู้เล่นตำแหน่งใดในกีฬาฟุตบอล
นายทวารประตู
ประตูเฉยๆเอาสักนิดได้ไหม
ประตูหลัง ประตูรักษาประตู
เออถูกต้องไป เอาชัดๆนะจากนี้ไปไปต่อไป แล้วถ้าผู้รักษาประตูตัวอ้วนเราต้องเรียกว่านายทวารหนักหรือนายทวารเบา
ก็เรียกว่าผู้รักษาประตูตัวอ้วนสิคะ
ถูกต้องขึ้นมา ว่าคุณรักษาประตูไม่ใช่นายทวารเหรอ
คือทวารหนูไม่ได้ใช้แล้วครับพี่
ไปต่อไปไฮยีน่ามีหลังกับไฮยีหลังมีหน้าอะไรจริง
ไฮยีน่ามีหลังสิถึงถูก
ถูกต้องขึ้นไป พูดจริงเลยเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากสติดีมากเลยไปต่ออีกัวน่าอยู่ข้างหลังกับอีกัวหลังอยู่ข้างหน้าอะไรเกิดขึ้นได้จริง
อีกัวน่าต้องอยู่ข้างหลังสิคะ
ถูกต้องขึ้นไป แชมป์แล้วก็เป็นแชมป์
หน้าซีดแล้ว
นี่ฉันงงเป็นควายเป็นกระเทยมาทั้งชีวิตอะไรฉันตอบถูกบ้างเถอะ
ไปต่อไป อีน่ากลัวอยู่ข้างหน้ากับอีกัวหน้าอยู่ข้างนอกอะไรน่ากลัวกว่ากัน
อีน่ากลัวอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะแล้วมีอีกัวหน้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเหรอ อะไรน่ากลัวกัน อีกัวหน้าอยู่ข้างนอกน่ากลัวกว่าค่ะ
อีกัวหน้าอยู่ข้างนอกแล้วไปกลัวมันทำไมอ่ะมีแต่อีน่ากลัวอยู่ข้างหน้านี่แหละที่น่ากลัวมันลงมาลงมาลงมา
อ้าว
ไม่น่าทักเลยไปซะแล้ว
ยินดีด้วยนะตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแข่งกับเขาอยู่
เหรอเหรอ
ไปต่ออำเภอพนมดงรักอยู่ภาคอะไร
โอ้อำเภอพนมด้งรักอยู่ภาคอะไร
โอ เเดามาก็ได้เวลาเดินอยู่
อีสาน
นี่เดาใช่ไหม
ดาวฮะ
มั่วสุดๆถูกต้อง
สุดๆแล้ว
เอ้ยคนเวลามันจะมามันจะใช่มันได้หมดเลย
อีตุ๊ด ถ้าแพ้แล้วกูจะตบมึงนะอีตุ๊ด
เราจะเล่นดีมาก
จ้าอีตุ๊ดผมสั้น
ดีมากเลยอีสานนะอยู่สุรินทร์นะครับไปต่อแล้วอำเภอพนมสารคามอยู่ภาคอะไร
อำเภอพนมสารคามอยู่ภาคกลาง
ภาคตะวันออกฉะเชิงเทราเอาลงลงลงไม่เป็นไรเราไม่รู้เราก็เดาเดาผิดก็ยังดีว่าไม่เดา
เราที่ตะวันออกเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วอำเภอพนมยีรัมอยู่ภาคอะไร
ภาคใต้มาฮะ
อยู่ตรงไหนของภาคใต้อะ
ไม่รู้จักเลยอะพนมยีรามอะ
พนมยีรัมอยู่ตรงไหน
พนมยีรามตอนนี้เหรอตีกับเสียเตียงอยู่นี่
รู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
จ้าพนมไงอีตุ๊ด
มีที่ไหนอำเภอพนมยีรัมอะ
ก็บ้าวันๆฉันติดขนตาอย่างนี้ไม่ได้ไปเตะใครเขานี่
จะเอาพนมแล้วตาพนมยีรัมไปต่อแล้วแช่มแช่มรำกับพนมยีรัมใครเกิดบุรีรัมย์
แช่มแช่มรำ
มั่วใช่ไหม
ไม่ได้มั่วมันเกิดจริงๆ
ถูกต้อง เขารู้อ่ะเขารู้รอบตัวก็เยอะไปต่อเลยเวลาเดินอยู่นะครับแล้วพนมยีรัมเกิดที่จังหวัดอะไร จังหวัด
นครพนม
สุรินทร์
นี่ข้างข้างล่างก็ไม่ได้ให้กำลังใจเลย
เอาเช้าคืนมา
ทับถมอย่าง
เออมาฝ่ายทับถมเดียวพวกเดียวกันนะเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับผมเอาเท้ามาอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฟังดีๆฟังต่อไปนะอย่างนั้นเราก็สะสมได้สี่ถือว่าสูงถือว่าใช้ได้ใช้ได้ตาเป็นมันตาเป็นอะไร
ตาก็เป็นเป็นพ่อของแม่เรา
ตาก็เป็นตาเอาเป็นว่าอย่างหนึ่งไว้มองอ่ะ
ตาเป็นมัน
ตาเป็นมันโอ้โหดูสิตาเป็นมันจะตาเป็นมันเชียว
ตาเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งเราเหรอ
แล้วถามว่าตาเป็นมันโอ้โหดูสิคนนี้ตาเป็นมันเลยมองโอ้โหนี่ชอบ
แล้ว ถ้าตาเป็นมันนี่ยายจะเป็นเผือกไหมเนี่ย
ไปต่อเลยถ้าในชีวิตจริงของคุณคุณเห็นตาเป็นมันแต่ว่าคุณต้องทำยังไง
ในชีวิตจริงถ้าคุณตาเป็นมันต้องทำยังไง
ต้องทำยังไง เวลาเดินอยู่เร็ว กรี๊ด ตอบว่ากรี๊ดคือยังไงเพราะอะไร
ชอบตาเป็นมัน
ตากลายเป็นมัน
ถ้าเห็นตาเป็นมันต้องทำไง
ก็ก็ไม่ทำยังไงก็อยู่เฉยๆสิชอบเขาอะไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
ถ้าเห็นตาเป็นมันนี่ต้องไปหาหมอแล้วนะ
อ๋อ
นะทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างที่เราเห็นนะ
ตาเป็นมันก็ต้องส่งวัวรีเทิร์นไปหาโรงพยาบาลแล้วล่ะ
เอาได้ไม่น้อยนะพอใจหรือเปล่าเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ยสี่ข้อติดลงมา
ตัวเองมันเดินไม่ไหวเนาะ
โอ้ ยแล้วขาวซะด้วย
แม่จ๋าอยากบอกว่าถึงแม่เป็นแค่แม่บุญธรรมเลี้ยงหนูมาแต่แม่ก็ได้มอบความฉลาดผ่านฮีโมโกลบินมาแล้วมอบความฉลาดผ่านไข่ต้มมาตลอดเวลาหนูได้ตั้งสี่ข้อนะแม่
ตอนสี่ข้อพอใจไหม
พอใจค่ะ
อ้าวมาลอง
สี่ข้อนี่มีสิทธิ์ล้มแชมป์เขาได้ไหม
มีสิทธิ์ถ้าเขาทำไม่ถึง
เอาล่ะ
ตอนนี้เราต้องชนะหนึ่งคนให้ได้
ขอทูบสามสิบหกดอกด้วย
ทำอะไร
จุดเสร็จแล้วก็จิ้มหน้าแก
มาดูว่าเขาจะโดนไหมไฮยีน่าไฮยีหลังในอีกัวหน้าอีกัวหลังเนี่ยมันจะงงไหม
คือถ้าไฮยีน่าเนี่ยมันก็กับอีกัวน่าเนี่ยไม่งงแต่ถ้าสมมติว่าอีน่ากลัว
กับ
ปกติหนูส่องกระจกอยู่มันเห็นแต่อีน่ากลัวจนชินไม่กลัว
เออก็เราพยายามตบตาเขาบ่อยๆก็แล้วกัน
แต่ถ้าเปิดมาอย่างเงี้ยผมว่าน้องดะเนี่ยสู้ได้ฮะ
ว่า
เขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับผม
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เรื่องในทวารเรื่องผู้รักษาประตูนี่คนนี้ได้
โอ้ยพี่เป็นคนสอนเรื่องทวารกระดาษนี่เองบอกให้เลย ไปถามดะหนุเลยว่าเรียนเรื่องทวารจากใคร
เอาละไม่ต้องเถียงกันเพราะส่งตัวเข้ามาเลยดีกว่าเดี๋ยวรู้เรื่องเราสี่ข้อตั้งไว้เป็นโจทย์ไว้ก่อนส่งตัวเข้ามา มา โอ้ ดูหน้าตาดูหน้าตา มาโอ้ลูกพุงมาเลยทำไมอ่ะ
ท้องโต
ครับ
อะไรอ่ะ
ไปวอร์มครับผม
วอร์มแล้วมาลูบพุงอ่ะวอร์มต้องเกี่ยวกับลูบพุงอ่ะ
ด้วยการกินข้าวครับ
โอ้โหข้าวคุณทำให้วอร์มได้ไงเนี่ย
นี่คุณมีเวลากินข้าวเลยเหรอเนี่ย
เออหิว
คุณสบายใจขนาดนั้น
ครับผม
เรียกว่าตอบได้หมดแน่นอน
เพราะว่าผมฝึกเล่นในแอปเนี่ยทั้งวันทั้งเดือนครับผม
ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดเท่าไหร่ละ
ห้าล้านวิวครับผม
ยอดใช่ไหม
ติดตามอยู่
ได้ข่าวว่าถึงหกล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูก็จะไล่ออกจากที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอวยพรนะเธอเนี่ย
มีแต่สิ่งดีๆเออ
รักหรอก
อ้าว
รักหรอก
นี่แชมป์
อ่า
ทุกคนบอกว่ามาเพื่อโค่นเลยนะมาด้วยพลังกันเต็มที่ใส่ชุดดำมาด้วย
ครับ
เออ
นะ
มาฆ่าแชมป์
มาฆ่าแชมป์ด้วย
เก้า
อ้าวเท่าไหร่ถึงจะกลัว
ทำไมดูจากหน้าตาแล้วเสียงอ่อยๆน่าจะไม่น่าจะเกินสามอ่ะ
โอ้
ไม่เอาไม่เอา
โอ้มันเกินซะแล้ว
เกินแล้วเหรอครับ
เกินซะแล้ว
อุ้ยแต่เธอดูอุ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
นี่ฉันโหลดแอปเล่นมาสามเดือนละ ก็ต้องฝึกนิดนึงป้า
อาตีให้ไปเลยว่าเก้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
เก้า
เก้ากลับบ้านใช่ไหม
เก้าคะแนน
โอ้ยให้เกียรติสูงสุด
อ๋อเก้าคะแนน
ให้เกียรติสูงสุดครับผม
เลย ไม่ถึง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 
ไม่ถึงหรอครับเอาเท่าไหร่บอกมาเถอะ
กี่ข้อติด
สี่สี่
สี่ข้อติด
โอ้ยโหสี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
อ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าเริ่มต้นแล้วเราไม่ได้เนี่ยโอ้โหมากันใหญ่เลยนะ
อุ้ย
อ้าวแชมป์ขึ้นไปเก้าอี้รอไป
ครับผม
เจอศึกหนักเข้าแล้วล่ะครับคุณดะ แล้วพ่อหนุ่มตลกหัวฟูคนนี้จะเอาชนะคุณซันนี่เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่ พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ
แบรนด์เจนยูคิดไวไขทุกปริศนา ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ มีกรดโฟลิก ซึ่งมีส่วนช่วยป้องกันทารกพิการได้ และยังช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำ ป้องกันผมหงอกก่อนวัยได้อีกด้วย
โอ้โห
อย่าถีบพี่นะ ทำท่าเหมือนจะถีบนะ
ทำหน้าอย่างนั้นแปลว่าอะไรอ่ะ
<coughs> หมายถึงว่าส่งฮะ
ส่งเขาเป็นใครเหรอ
ส่งครับ เขาเป็นเอ่อเมื่อเทปที่แล้วเทปแรกค่ะเคยได้กันค่ะ
ดูสิดูหน้าหล่อน
เป็นนางงามได้มงกุฎมาได้ลองได้ลอง
เป็นนางงาม ลองอะไรครับ
ได้รองเท้ามาคู่นึง หรือว่าได้ตำแหน่ง เอาลงมาเลย
พี่
ชิงร้อยชิงล้านพร้อมแล้วที่ช่องหนึ่ง Workpoint กับชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าว ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint เท่านั้น เริ่ม ห้ากรกฎาคมนี้